สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแปลงสวนที่บ้านนะคะ ที่บ้านได้ปลูกไว้กินเองนะคะ ถ้าว่าเหลือจากกินก็ไปขายค่ะแจกเพื่อนข้างบ้านด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายอย่างค่ะ มีพริก มีข่า มีกะเพรา มีผักบุ้ง มีมะละกอ แล้วก็ตะไคร้ ข่าตะไคร้นี่มีแล้วก็ปลูกผักเอาไว้กินถ้ามะอะไรมะแว้งที่บ้านๆเขาเรียกมะแว้งอะค่ะ แค่ว่าไอ้นี้ข่า พอมันแตกเยอะๆเราก็เอาหน่อไปขายตลาดนัด เป็นเทไอได้เข้ามาช่วยในครัวเรือนได้ประหยัดนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ มีผัก มีกล้วย มีกล้วยนี้เอาไว้เวลาขายคนที่เข้ามา เลี้ยงนกอะค่ะ มีกล้วย มี พริก ที่ปลูกเอาไว้ อันเนี้ยไว้สำรอง พอเวลาไอ้นู้นใช้ไม่ได้เราก็เอาไอ้นี้ไปปลูกเพิ่มอีกทีหนึ่งค่ะเนี่ยไว้ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ ขายตลาดนัด ห้องทุกวันศุกร์จะมีตลาดนัด แล้วก็วันอาทิตย์ ก็เหลือจากตลาดนัดแล้วก็มาขายให้แจกจ่ายชาวบ้านแถวบ้านนะ ก็ อันนี้ มาแว้ง เรียก บ้านเรียกลูกเว้งค่ะ ลูกเว้ง แล้วก็ มี ต้น เชิญ ไว้แกงส้ม แล้วก็เข้ามาซื้อไปทำแกงที่ร้านค้า นี่เลยค่ะที่ได้รายได้ ลดรายจ่าย พอได้ใช้ได้กินไปวันวันหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ช่วงโควิด แล้วก็ได้ผักตรงนี้แหละค่ะ ที่ได้กินได้ใช้อยู่ทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนี่ยค่ะ นี่ นี่ โชนจ้า กะเพราจ้ากะเพราจ้ะ แล้วก็ ถ้าว่างๆเชิญมาแวะกันได้นะคะ ช่วยซื้อช่วยหาหรือว่า ไม่มีก็ถ้าไม่มีเจ้าของก็มาขอได้นะคะขอบคุณค่ะ